เช้าแล้ว เก็บที่นอนเองก็ได้ไม่ต้องงอใคร นี่ แค่เลือกซื้อผ้าเลือกเองใส่เองก็ได้จ้า นี่โอ้ยตัวไหนดีตัวนี้ละกัน จ้าทาเซรั่มนางฟ้าป้าปะปะป้าปะปะป้าปะปะป้าเนียนมากผัดผักบุ้งทำเองก็ได้ กินเองก็ได้ไม่ต้องให้มีใครป้อนนี่ อืม อร่อย
สบายมาก
ดูนี่ดูนี่
อะไรเหมยลี่ เหมยลี่ อุ้ยคิวดูดิ น้องยกขาใส่เขา
อะไรนี่ นี่ทำเองก็ได้นี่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 
อะไร สบายไหมถามหน่อยสบายไหม
สบายมาก ก่อนออกไปทาครีมพอกผิวก่อน นี่ขาวจั๊วขาวจั๊วขาวจั๊ว เลือกซื้อของเองนี่ อยากได้อะไรซื้อ อืม อืม โบกินไหม มาค่ะทุกคนคะมาเข้ามาใครที่อยากขาวนะคะตัวนี้คือขาวมากทุกคนดูเนื้อเนื้อคือไม่เหมือนใครเลยเพราะฉะนั้นรีบกดได้รีบกดค่ะ เดินคนเดียวก็ได้ ดูดู อ๋อ ดู นี่เดินคนเดียวก็ได้ จะเข้านอนไม่เห็นต้องให้ใครมาห่มผ้าให้ห่มเองก็ได้ ฝันดีค่ะ